ผลงานนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านเศรษฐกิจ ได้แก่ ผลงาน pimcake เครื่องพิมพ์รูปภาพด้วยสีผสมอาหาร เป็นการออกแบบและพัฒนาเครื่องพิมพ์รูปภาพระบบดิจิตอลบนเบเกอรี่และเครื่องดื่ม โดยการคิดค้นสีผสมอาหารให้สามารถนำมาใช้และใส่ลงบนเครื่องพิมพ์ได้ รวมถึงการวิจัยและพัฒนาแผ่นน้ำตาล หรือ icing sheets ที่สามารถนำไปใช้ตกแต่งบนอาหารได้อย่างสะดวก รวดเร็วและปลอดภัย ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า และสร้างประสบการณ์ความแปลกใหม่ให้กับผู้บริโภคได้ สามารถสร้างยอดขายทั้งในและต่างประเทศมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี
pimcake สีผสมอาหารและนวัตกรรมสำหรับการพิมพ์รูปลงบนเค้กเครื่องดื่มอาหารด้วยระบบดิจิทัล โดยบริษัท International Connect Trade จำกัดค่ะ เมื่อสักครู่นี้ได้เห็นภาพตัวอย่างไปนะคะ เป็นการออกแบบและพัฒนาเครื่องพิมพ์รูปภาพระบบดิจิทัลบนเบเกอรี่และเครื่องดื่ม รวมถึงการวิจัยและพัฒนาแผ่นน้ำตาลที่สามารถนำไปใช้ตกแต่งลงบนอาหารได้อย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ตอนนี้สร้างยอดขายทั้งในประเทศและต่างประเทศได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อปีค่ะ